คุณผู้ชมคะพูดถึงเสื้อรุ่นก็มักจะถูกมองนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีความพร้อมเพรียงของสถาบันการศึกษาแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข้อร้องเรียนถึงการทุจริตที่เกิดขึ้นจากการจัดทำเสื้อรุ่นองค์การนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยถูกพาดพิงด้วยนะคะว่าเกี่ยวข้องกับการจัดทำเสื้อรุ่นให้กับนักศึกษารุ่นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยบูรพาเกี่ยวข้องกับเงินเป็นถึงหลักล้านค่ะและขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยกำลังตรวจสอบอยู่ติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
ข้อความนี้อ้างว่าเป็นการพูดคุยผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์แบบส่วนตัวของนักศึกษาระดับผู้นำในองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม โดยอธิบายว่าเป็นการตกลงกันเพื่อได้ร้านค้าที่พวกเขาต้องการสำหรับทำเสื้อรุ่นจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวพร้อมกล่าวหาคนเหล่านี้มีผลประโยชน์จากส่วนต่างราคาจากการเลือกร้านค้าที่ต้องการ ข้อความถัดมามีผู้อ้างถึงมหาวิทยาลัยบูรพาว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ถูกกล่าวถึงทั้งอ้างอิงจากที่ตั้งแบบเสื้อและประเพณีวิ่งเขาสามมุกซึ่งทำสืบต่อกันมาทุกปี กิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ของที่นี่เต็มไปด้วยสีสันการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของคณะของภาควิชาถูกออกแบบโดยรุ่นพี่สู่น้องๆที่ก้าวเข้ามาใหม่รวมถึงเสื้อสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด เสื้อสามตัวเป็นเสื้อคณะสองตัวอีกหนึ่งตัวเป็นเสื้อรุ่นที่น้องใหม่ทั้งหมดจะใส่เหมือนกันคือสิ่งที่น้องใหม่ต้องจ่ายเงินซื้อตามที่สโมสรนิสิตแต่ละคณะระบุไว้รวมๆแล้วมีราคาเกือบ หนึ่งพัน บาทอย่างคณะนี้มีค่าเสื้อสามตัวค่าบัตรสายคล้องบัตรสมุดและค่ากิจกรรมรวมเก้าร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ก็มีค่าเสื้อสามตัว ค่าทำกิจกรรมช่วงรับน้องประชุมเชียร์ แล้วก็ค่าป้ายชื่อ ป้ายสายคล้องคอ แล้วก็สมุดกิจกรรมค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
แม้รุ่นพี่หลายคนจะยืนยันว่าน้องใหม่จะไม่ถูกบังคับให้ต้องซื้อของเหล่านี้แต่นักศึกษาปีหนึ่งเล่าข้อเท็จจริงว่ากระบวนการต่างๆล้วนกดดันให้นำไปสู่การซื้อ
เขาบอกว่ามันไม่เอาก็ได้แต่มันจำเป็น
ไม่เอาก็ได้แต่จำเป็น
เขาพูดมาแค่นี้
เขาเขานี่คือใคร
พี่ๆอะค่ะ
รุ่นพี่
ไทยพีบีเอสเข้าสอบถามข้อเท็จจริงกับตัวแทนขององค์การนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาโดยไม่มีการสัมภาษณ์และได้รับคำยืนยันว่ามหาวิทยาลัยบูรพาตั้งคณะกรรมการสอบสวนในประเด็นนี้แล้ว วิธีการคัดเลือกร้านค้าให้เป็นผู้ทำเสื้อรุ่นจะบ่งชี้ถึงข้อกล่าวหามีการล็อบบี้เลือกร้านผลิตเสื้อหรือไม่และเมื่อตรวจสอบพบว่ากระบวนการนี้เริ่มต้นด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาเนื้อผ้าเพื่อผลิตเสื้อรุ่นให้กับนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง ร้านที่เสนอตัวเข้ามารับทำเสื้อจะส่งตัวอย่างเสื้อในเนื้อผ้าแบบต่างๆมาให้คณะกรรมการคัดเลือกในราคาที่ต่างกันตามคุณภาพของเนื้อผ้า ตัวแทนขององค์การนิสิตให้ข้อมูลว่าร้านเหล่านี้ติดต่อเข้ามาเองทุกๆปีโดยไม่มีการเปิดประมูล จากนั้นคณะกรรมการ สิบสอง คนใช้วิธีการโหวตเลือกเนื้อผ้าที่ถูกใจพร้อมพิจารณาจากราคาที่เหมาะสม โดยตัวแทนองค์การนิสิตยืนยันว่ากรรมการทุกคนไม่รู้ว่าเนื้อผ้าแต่ละแบบมาจากร้านใดจึงมั่นใจว่าจะไม่สามารถล็อบบี้เลือกร้านค้าได้ ปีนี้เนื้อผ้าแบบ ซี สอง ได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุด เจ็ด เสียง ตรงกับข้อความในห้องแชทที่ปรากฏในเว็บไซต์พันทิปโดยมีร้านค้าที่อยู่เขตบางแคกรุงเทพมหานครเป็นผู้ชนะได้ทำสัญญาซื้อเสื้อโปโล หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวในราคาตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทรวมเป็นเงินกว่า สองล้านหนึ่งแสน บาท เสื้อเหล่านี้จะถูกนำไปจำหน่ายให้นิสิตชั้นปีที่หนึ่งราคาตัวละ สองร้อย บาทโดยองค์การนิสิตยอมรับว่ามีการบวกราคาตัวละ เจ็ด บาทไว้สำหรับการทำกิจกรรมอื่นๆเพราะงบประมาณที่ได้รับไม่เพียงพอและส่วนต่างอีก สิบห้า บาทจะถูกหักเป็นงบประมาณทำกิจกรรมของสโมสรนิสิตแต่ละคณะเช่นกัน วิธีการจัดซื้อเช่นนี้ถูกยอมรับว่าปฏิบัติกันมาหลายปีแล้ว ยากจะสรุปได้ว่านี่เป็นรูปแบบของการทุจริตหรือไม่แต่เมื่อเทียบกับขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างตามปกติของหน่วยงานราชการจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันมากโดยเฉพาะการใช้วิธีการโหวตเพื่อเลือกเนื้อผ้าถือเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจขึ้นได้ ตามระเบียบพัสดุหน่วยงานจะต้องมีการกำหนดคุณสมบัติชัดเจนเช่นกำหนดลักษณะเนื้อผ้าก่อนกำหนดราคากลางและประกาศเปิดรับซองประมูลให้ร้านค้าเข้ามาแข่งขันทางด้านราคาเท่านั้นเพื่อเลือกร้านที่เสนอราคาต่ำที่สุดจึงจะไม่เกิดข้อสงสัยว่ามีการล็อบบี้เลือกร้านค้ามาก่อนหรือไม่ แต่องค์การนิสิตไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องทำตามระเบียบนี้จึงเป็นเรื่องที่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยต้องแนะนำกำชับให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานขององค์กรระดับนักศึกษาที่เป็นเสมือนการจำลองแบบก่อนออกสู่สังคมใหญ่ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาไทยพีบีเอสรายงาน